นะครับผมก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง TSGKumaKuma นะครับผมก็วันนี้อยู่กับ TSGKumaKuma นะครับกันในไกด์อบิสชั้นที่ สิบสอง นะครับผมเมื่อเมื่อกี้นะครับผมใส่ artifact ผิดไปนะครับเดี๋ยวผมก็กลับมาเปลี่ยนใหม่ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมลงใหม่นะครับรอบนี้นะครับอ่า เหมือนเดิมนะครับซิงลิงเวนตี้เป็นเน็ตแล้วก็ซิคิวนะครับข้างล่างก็เป็นอ่า เต๋านะครับ แล้วก็เพื่อไม่ใช่สินะครับ โนเอล จงลี่นะครับ ฟิตขยะเดี๋ยวใส่ตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสลับปุ่มปิดนะครับ โอเคนะครับ buff วันนี้ก็ เพิ่มอัตรา cri และความแรง cri นะครับผมขึ้นนะครับผม อ่ะ
風だ。
รวบกันเลยก็ได้นะครับผม
一緒に遊ぼうよ。
みんながそばにいてくれれば。
ตีซิวนะครับ
師匠の技を食らいなさ。熱々ですよ。ふう。
ตีซิลิงนะครับ ตีมานะครับ
はあ。
ปฏิบัติครับ
足元に気をつけて。
วางไม่ได้ครับ
みんなは俺が守る。
ตีตีครับ
逃げようなんて思わないでよね。一緒に遊ぶ。
ตีซิวครับ
ふう。
เด็ดมาครับ
みんながそばにいてくれれば。絆。
料理の時間だよ。はっ。それ、はっ。はっ。ここだよ。
ต้องมีหนึ่งนะครับ เก็บได้หนึ่งนะครับ
よし、出発だ。
อ้าวตัวนู้นยังไม่ตายเหรอ อ้าวชิวๆผมตายแทนแล้วแหละ โอเคช่างมันครับนะครับ
それ、はっ。
โอเคนะครับก็ รอบแรกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอบัฟที่หนึ่งนะครับ สี่ขั้น ห้าขั้น โอเคนะครับ เปิดกดตรงนี้ครับ
剣女盤石。
ตีตรงนี้ครับ
天道ここにあり。せ
ขึ้นมา
断罪の名に。
มันติกายามา
この瞬お前これ。
ขึ้นได้มา
メイドの礼儀に気をつけます。
เปิดกดตรงนี้
難攻不落。は
ตีตรงนี้
天理チョーク。
影のカラスが優也を求めている。
ขึ้นมา
おとなしくしやがれ。
ติกายามา
すまんすまん。
เปิดก่อนได้อยู่ แล้วก็ทุกลี่นะครับ
これ。天道、ここにあり。
อันติยุลี่ครับนะครับ
ふっせ、剣女盤石。
ตีธรรมดาไปครับ เดี๋ยวรอสกิลธาตุฟิตมาครับผม
姿を見
เปิดกดตรงนี้ครับ
おとなしくしやが。
ตีธรรมดาไปครับผมจะเก็บอันติไว้ใช้ห้องหน้า
の
มันจะช้าๆหน่อยครับตอนนี้ อ่ะไปต่อห้องหน้านะครับผม อันนี้ก็เพิ่มพลังโจมตีไปแล้วครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วางเพิ่มเป็นเด็ดครับ
みんなは俺がま
風だ。
เวตตี้ครับ ชื่อมาครับ
話が通じないなら叩くまででしょ。ふう。
สลิปมาครับ วางเป็นเด็ดไหมครับนะครับ
みんながそばにいてくれ。
เวตตี้มาครับ
逃げようなんて思わないでよね。ここだよ。はあ。
燃えろ。
ชื่อมาครับ
雨描きがたし。全力攻撃だ。
วางเป็นเด็ดครับ
よし。
風だ。
รอมันกลับมาเวตตี้มาครับ
一緒に遊ぼう。
อันติเซ็งหลิงนะครับ
助けて、食ロバ。ここだよ。おお
ชื่อมานะครับ
足元に気をつけ。
อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะครับผม สี่ห้า อ่ะวิ่งไปทางนี้แช่นิดหนึ่งนะครับ
こいつはどうだ。
เปิดกอดจงลี่ครับ
天理長
อาติจงลี่ครับ ฟิตครับ อันติกายะครับ
風邪ひくなよ。
สกิตักายะครับ อันติโนเอลครับ
戦場のお掃除の時間です。
เปิดกอนโนเอลครับ พิษมา
黒き翼よ、昼夜を切り裂き。
เปิดก่อนจงลี่
難攻不落。
อาติจงลี่
天道万象。
สกิลธาตุคายะ
こいつはどうだ。
ไม่ยอมมา วิ่งไปทางด้านนี้นะครับผม แช่แล้วหนึ่งนะครับ รอพี่เวทว่ามาว่ามาละ
すまんすまん。
จากการติกายะ แช่แล้วหนึ่ง เปิดก่อนจงลี่
剣女盤石。
สกิลธาตุพิษมา อาติจงลี่
千里長駆。
ก่อนเร็ว ที่ธรรมดาไปครับนะครับไม่ต้องอันติแหละ
おとなしくしや。
เดี๋ยวเก็บสกิลพวกนี้ด้วยครับ
剣女盤石。
เปิดก่อนจงลี่ครับ
せはっはこれ。隙あり。せた。こいつはどうだ。
โอเคนะครับ ห้องนี้ก็เพิ่มอัตราคลิกและความแรงคลิกขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวรอนิดหนึ่งนะครับรอ stamina มันเต็มนะครับ
よし、出発だ。
เป็นมานะครับผม
全力攻撃だ。
เนตตี้มานะครับลบนิดหนึ่ง ซิงเชียวมานะครับ
わかるかい？
อันติซิงเชียวมานะครับ ไอสิงลิงนะครับฟังหมีนะครับ เป็นมานะครับเก็บไปที่นิดหนึ่ง
足元に。
ลบนิดหนึ่งนะครับ
お
อ่าเดี๋ยวมันจะใช้ท่านี้แล้วนะครับผม ก็
乱暴だな。
รวบเลยนะครับผม
逃げようなんて思わないでよね。
雨描きがたし。
อันติหลบนะครับ
料理の時間だよ。
ว่างมีครับนะครับ
ここだよ。
หลบไปหนึ่งนะครับ เป็นตะหมาครับลองเป็นเน็ตตายด้วยนะครับผมอิวเป็นเน็ตนะครับ โอเคสวยนะครับ ทีหนึ่งนะครับว่างหมีนะครับ หลบไปหนึ่งนะครับ พิเชียวมานะครับ เป็นตีมานะครับ
一緒に遊ぼうよ。
เป็นตะหมานะครับ อันติไปหนึ่งนะครับ ว่างหมี
料理の時間だよ。
เป็นตีมานะครับ
ここだよ。
หลบไปหนึ่งนะครับ เป็นตะหมานะครับ อันติซิกมานะครับ
話が通じないなら
ว่างหมี
ロボ。
อันติไปหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะครับ ห้องนี้เดี๋ยวรอนะครับรอนิดหนึ่งนะครับ ก็อย่างนะครับ ห้า สี่ ห้านะครับ โอเควิ่งมาทางด้านซ้ายนะครับ เปิดเกาะจงลี่ครับอาติจงลี่ครับ
ここにあり。いや、
พิษมานะครับ
断罪の名に。
ขยะมานะครับ
風邪ひくなよ。
คิดต้านขยะนะครับ
おとなしくしやがれ。
メイドの礼儀に気をつけます。
อันติเร็วนะครับเปิดเกาะเร็วนะครับวิ่งมาทางนี้นะครับ
助けが必
เปิดเกาะจงลี่ครับ
難攻不落。
อันติจงลี่ครับ
天理チョーク。
อันติฟิตครับ
お嬢様の仰せのままに。
ขยะมา
こいつはどうだ。
อันติขยะ
すまんすまん。
เปิดเกาะจงลี่อีกทีหนึ่ง
キャリ、剣女盤石。
สลับมาเร็วนะครับ อันติจงลี่
天道ここにあり。
อันติเร็วนะครับ
天井のお掃除の時間です。
これ。
เปิดเกาะจงลี่
難攻不落だ。いや、この瞬間、
อันติกายะนะครับ
お前はえ、
เกต้ากายะ
こいつはどうだ。
เรียกนกมา
岩の
เปิดเกาะเร็วคิวในตัว อันติจงลี่
天道万象。
เปิดเกาะจงลี่
難攻不落。
เลยมาหวดต่อนะครับ
騎士の風格に気をつけます。
โอเคอีกตัวหนึ่งนะครับ
助けが必要な方がいる。はっ、任せてください。やっ。
อ่ามันก็ยืนนิ่งๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันยืนนิ่งๆนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผมก็ จบเป็นแค่นี้นะครับ ก็เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดู setup ทีมกันนะครับ อ่ะจบชั้นสิบสองนะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับ setup ทีมทุกครั้งนะครับผม ทีมแรกที่ใช้ก็จะเป็นเซิงหลิงนะครับเซิงหลิงเวนตี้เบนเน็ต ซิงชิวนะครับ ซิงหลิงนะครับก็ อัตรา crit ความแรง crit ตามนี้เลยนะครับรู้สึกว่าเซิงหลิงผมจะใส่ artifact ไปชิ้นผิดชิ้นหนึ่งด้วยนะครับที่จริงเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับผมก็ว่าทำไมมันฟื้นฟู ช้าๆไปประมาณ สองสาม วินะครับผม อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยน artifact แป๊บหนึ่งนะครับก็ ที่จริงมันอยู่กับน้องเต๋านะครับ เต๋าใส่อะไรอยู่เนี่ย เต๋าก็ต้องใส่ชิ้น อ๋อมันสลับโอเคได้อยู่นะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับสลับกันใส่ก็ได้นะครับผมก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ อ่ะซึ่งลิงก์ก็อาวุธนะครับที่ใช้เดดมัดนะครับ artifact ก็สองโนเบลสองคิมสันนะครับกลุ่มดาวซีสี่นะครับพลสวรรค์ นะครับตามนี้เลยนะครับหก แปด เก้านะครับอันนี้เพิ่มกลุ่มดาวมาสามขั้นนะครับผม เวนตี้นะครับเน้นรวบนะครับผมเน้นฟื้นฟูนะครับจะเห็นว่าเวนตี้กด skill อ่า ulti ได้บ่อยนะครับเพราะว่าฟื้นฟูจะร้อยแปดสิบ ก็จะอ่าค่อนข้างเยอะค่อนปานกลางนิดหนึ่งนะฮะ artifact ก็สีลมนะครับลดต้านทานธาตุให้เซียงหลิงมันโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับกลุ่มดาวครับ สี่สิบ นะครับผมพรสวรรค์ก็สองหกเจ็ดนะครับ วินเน็ตนะครับ ตัวนี้เอามา buff นะครับ ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับใส่สี่โนเบสนั่นเองเพิ่มพลังโจมตีของให้ทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอ ulti เกือบตลอดได้เกือบตลอดนะครับนะครับตัวนี้ up time เลยนะครับผม ลักษณะนะครับจะเน้นฟื้นฟูนิดหนึ่ง สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์
ベニー冒険団出発。
อันนี้อัตรา cri ก็จะน้อยหน่อยแต่ว่าทดแทนมาด้วยอ่า skill ธาตุอัตรา cri เพิ่มขึ้นเมื่อกี้นะครับได้ในส่วนของฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ skill ธาตุซึ่งความเสียหายเพิ่มขึ้นและอัตรา cri เพิ่มขึ้นนะครับกลุ่มดาวซีสี่นะครับพรสวรรค์ก็สาม หกเจ็ดนะครับผมอันนี้เพิ่มกลุ่มดาวมาสามขั้นนะครับ อ่าซิงชิวนะครับซิงชิวก็ เหมือนเดิมนะครับเน้นฟื้นฟูนะครับ ulti นะครับเน้น ulti ของซิงชิวนะครับผม artifact ก็สอง อ่าสองสองน้ำสอง สองโนเบสนะครับผมแล้วก็ ดาบก็เป็นเฟเวเนสเวตนะฮะเน้นฟื้นฟูนะครับเพราะผมดาบผมไม่มีดาบอ่ารี skill นะผมหาไม่ได้นะฮะผมเลยใส่ดาบนี้ไปแทนนะครับ อ่าทีมสองนะครับ อ่าน้องเต่าผมไม่ได้ออกโรงนะฮะวันนี้ก็เป็นส่วนในส่วนของโนเอลนะฮะ น้องเมดสุดน่ารักของเรานั่นเองนะครับ อ่าตาคริแล้วก็ความแรงครินะครับผมเจ็ดสิบ เก้าสิบหกนะครับร้อยสามสิบสามฟื้นฟูน้อยหน่อยนะครับอันนี้นะครับผมโบนัสทีมก็สี่สิบหกนะครับแต่ว่าทำไมอ่ากด ulti ได้บ่อยนะครับเพราะว่า มันอ่าผมเอาจงลี่นะครับ อ่าทีมสองก็จะเป็นโนเอลจงลี่คายะแล้วก็ฟิตนั่นเองนะครับเอาจงลี่มาช่วยอ่าฟื้นไม้ตายนะครับและกด ulti นะครับจะเพิ่มให้ด้วยนะครับผม เน้นฟื้นฟูนะครับเน้นโล่นะครับแล้วก็ ulti ไม่ได้แรงมากนะครับเน้นพลังชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่สองหินนะครับสองเปตานั่นเองนะครับดาวสี่ศูนย์นะครับพรสวรรค์หกแปดแปดนะครับผม อาวุธก็ใส่เป็นเฟเวเนตเลนนะครับผมเป็นหอกฟื้นฟูพลังงานนั่นเองนะครับ พรสวรรค์ก็ หกแปดแปดนะครับ อ่า ขยะนะครับ ขยะก็เน้นฟื้นฟูเหมือนกันนะครับเอามาทำปฏิกิริยาชาติกับฟิตนะครับ เกิดนะอ่าจะเกิด superconduct นะครับหรือว่านำไฟฟ้านั่นเองนะครับเพื่อลดต้านทานเกราะของศัตรูนะครับผม เอฟเฟกก็สอง น้ำอ่าสองน้ำแข็งสองคาร์ดิเตอร์นะครับผมดาวก็ที่สองนะครับพรสวรรค์ก็สามหกนะฮะ ฟิตนะครับ อ่าฟิตหก อัตราคริความแรงคริตามนี้เลยนะครับแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานจะ น้อยนิดหนึ่งนะครับ อาวุธก็ไอมอดโบนะครับตอนนี้ก็ยังทำอยู่เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆอันนี้นะครับผม สี่ตอริงนะครับ ดาวนะครับสี่หกนะครับหกสิบเอ็ด อ่า อันนี้เพิ่ม cooldown มาสามขั้นนะครับสิบเอ็ดกับขั้นสิบนะครับ อ่ะสำหรับทีมที่ใช้วันนี้ก็แค่นี้นะครับมีแค่นี้นะครับ ก็น่าจะขวดน่าจะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับไกด์อบิสในวันนี้พร้อม setup ทีมที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับก็ อาจจะมีอ่าทีม ตัวอื่นนะครับที่ตัวละครตัวอื่นมาใช้แทนนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาตัวอื่นมาเล่นกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราปั้นก่อนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ TSGKumaKuma ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ